ไปดู control นะครับ แล้วก็ไปดูน้ำกันนะครับ control นะครับของปั๊ม3แรงไฟฟ้านะครับ AC นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสายโซล่า สวัสดีครับกรีนสมาร์ทเทคนะครับ วันนี้อยู่ที่แก้งสนามปลีบัวใหญ่นะครับ มารีวิวชุดสูบน้ำบาดาล3แรงนะครับ เป็นปั๊ม Jodai 3แรงนะครับ 2,200 วัตต์ นะครับ ท่อ 2 นิ้วนะครับ อันนี้ตัวนี้ลงอยู่ที่ 50 ประมาณ 50 กว่าเมตรนะครับ แผงเป็นแผงโพลี330 วัตต์นะครับ 10 แผงอนุกรมกันนะครับ อันนี้ก็คือใช้ที่สวนที่นานะครับ สูบน้ำเข้านาสูบลงสระลงอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้แดดอยู่5 โมงนะครับ5 โมงเที่ยง นะครับ อันนี้เป็นระบบ ที่เขาต่อนะครับ อันนี้คือเป็นชุดที่ลูกค้าสั่งทั้งเซ็ตนะครับแล้วมาติดตั้งเองนะครับ ทางร้านจัดชุดให้นะครับ แล้วก็มาติดตั้งกันเอาเองนะครับ เดี๋ยวไปดู control นะครับ แล้วก็ไปดูน้ำกันนะครับ อันนี้จะเป็นตู้ control นะครับของปั๊ม3แรงนะครับ280 โวลต์นะครับ เซตนี้นะครับจะเป็นเบรกเกอร์โซล่านะครับเบรกเกอร์ DC ฝั่งนี้เป็น surge DC ฝั่งนี้เป็นเบรกเกอร์ไฟฟ้านะครับ AC นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสายโซล่านะครับ สายไฟฟ้าแล้วก็ สายปั๊มนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ทางร้านประกอบให้ลูกค้าติดเองนะครับ ทีนี้ไปดูน้ำนะครับ อันนี้เป็นท่อ 2 นิ้วนะครับ ท่อ 2 นิ้ว อันนี้คือปริมาณน้ำที่ออกนะครับ หน้า2เต็มท่อนะครับ ก็คือไหลแรงครับ เต็มท่อ แล้วก็ submerse มันก็ลงลึกลึกลึกนะครับ submerse เอาลงลึกด้วยนะครับ ก็ ลง 50 เมตรนะครับ หน้า 2 ตลอดขึ้นมาเลยนะครับ 50 เมตร นะครับตรงนี้เป็นท่อหน้า2นะครับ ก็น้ำถือว่าไหลแรงนะครับ เต็มท่อดีนะครับ อันนี้แดดช่วงเที่ยงนะครับ5 โมงเกือบเที่ยงแล้วแหละนะครับ นี่ลองจากแดดนะครับ ถ้าลองจากไฟฟ้าก็ประมาณนี้นะครับ พอๆกันนะครับ 10 แผงโพลีอนุกรมนะครับ ปั๊ม 2,200 วัตต์ Jodai นะครับ เป็น AC DC นะครับ ก็ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับ ในระบบโซลาร์เซลล์ก็ติดต่อได้นะครับ กรีนสมาร์ทเทคนะครับ โซลาร์เซลล์ชัยภูมินะครับ คลิปนี้ขอจบการรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ